ความดันโลหิตสูงยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งอันตรายเสี่ยงโรคหลอดเลือด โรคหัวใจและไตวาย ความดันโลหิตสูงคือภัยเงียบที่หลายคนไม่รู้ตัว ในบางคนแทบไม่มีอาการ แต่จริงๆ แล้วกำลังทำลายหลายอวัยวะสำคัญไปทีละน้อย กระทบสมอง ความดันสูงทำให้เส้นเลือดเปราะแตกง่าย เสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาต กระทบหัวใจ หัวใจต้องบีบเลือดแรงกว่าปกติทำให้กล้ามเนื้อหัวใจโตและหัวใจล้มเหลวในที่สุด กระทบไตทำให้หลอดเลือดที่ไตเสื่อมกรองของเสียไม่ได้จนเกิดไตวาย กระทบดวงตา เส้นเลือดจอตาเสียหายมองเห็นพร่ามัวจนถึงขั้นตาบอด บางคนอาจมีสัญญาณเตือน เช่น ปวดท้ายทอย ตึงต้นคอ หายใจไม่สะดวก อ่อนเพลีย หรือนอนไม่หลับ และส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลยก็มีเยอะนะคะ การแพทย์จีนมองว่าการฟื้นฟูไตและหลอดเลือด คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ลดการอุดตันและยังลดการเสื่อมของอวัยวะ เมื่อร่างกายกลับมาสมดุล ความดันก็เสถียรขึ้น จนหลายๆ คนสามารถค่อยๆ ลดการใช้ยาลงได้ อย่าปล่อยให้ความดันสูงทำลายสุขภาพค่ะ และต้องดูแลตั้งแต่วันนี้ เพราะความดันสูงคือจุดเริ่มต้นของโรคแทรกซ้อนที่จะตามมาค่ะ